นะครับ อ่ะพรบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปก่อนนะครับ พรบนี้จะเกี่ยวกับ คำสั่งกับกฎนะครับมันจะมีอยู่สองอย่างที่จะต้องทราบนะครับ อันดับแรกเลยนะ ตัวนี้นะครับ อ่าเรามาดูนะครับอันนี้เป็นประเด็นข้อสอบที่จะต้องออกแน่นอนนะครับ คำเหล่านี้นะครับ สามคำนี้นะ ท่านต้องเข้าใจนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองคือนะครับการเตรียมการ และการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็คือผู้ที่มีอำนาจเนาะ เตรียมการและดำเนินการเตรียมการและดำเนินการจะทำอะไรล่ะ นะครับนั่นก็คือเพื่อจัด ให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎนี่ท่านต้องแยกสองอันนี้ให้ได้ก่อนนะครับแยกคำสั่งทางปกครองกับกฎนะครับ กฎนี่ก็คืออะไรครับ ใช้เป็นการทั่วไปไม่ได้ระบุ ใช้เป็นการทั่วไป นะครับอย่างเช่นจด กฎ การจอดรถในโรงเรียนนะครับก็ไม่ได้ระบุนะครับ ว่าใครจะ ต้องจอดตรงไหนนะครับแต่ว่าก็จะมีที่จอดให้ใช่ไหมล่ะนะครับกฎก็คือมีมีมีผลบังคับเป็นการทั่วไปนะครับแต่ถ้าคำสั่งทางปกครองเนี่ย จะเป็นการ กระทบนะครับในสิทธิ์ของตัวผู้นั้นนะครับอย่างเช่น คำสั่งในเรื่องของ การโยกย้ายนะครับการย้ายข้าราชการครูนะครับคำสั่งในการเปลี่ยนตำแหน่งนะสมมุติว่าจากครูแล้วท่านไปสอบได้เป็นผู้บริหารอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ อันนี้คือคำสั่งทางปกครองนะครับคำสั่งทางปกครองนี่จะเกิดนิติสัมพันธ์ขึ้นกับบุคคลนั้นนะครับเป็นการเฉพาะตัวนะแต่ถ้ากฎเนี่ยใช้เป็นการทั่วไปนะครับใช้เป็นการทั่วไป อันนี้ท่านต้องแยกสองคำนี้ให้ออกนะครับและรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครองนะครับตามพระราชบัญญัตินี้นี่ก็คือวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับต่อมาอีกคำหนึ่งนะครับที่มีความล้อกันมาเลยนั่นก็คือการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองนี่ นะครับเพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองแสดงว่าการพิจารณาทางปกครองเนี่ยนะครับเขาจะทำอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือทำ คำสั่งทางปกครอง นะพิจารณานั่นก็คือการเอามาไตร่ตรองเอามานึกคิดนะครับ มีกระบวนการนั่นเองนะครับในการออกคำสั่งทางปกครองนะครับอย่างเช่นจะสอบเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเขาจะมีคะแนนภาคกภาคขนะครับ ภาคคเนาะ มีกระบวนการนะครับในการพิจารณา คำสั่งทางปกครองการสืบสวนการสอบสวนอย่างนี้นะครับ อันนี้คือคำนิยามในมาตราห้านะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งทางปกครองนะครับ ก็คือการใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับ ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นมา นิติก็คือทางกฎหมายนะครับ ระหว่างบุคคลนะครับ อันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับ นะครับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธินะครับ หรือหน้าที่ของบุคคล นะ อย่างเช่น การย้ายเนาะ การโยกย้ายนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องเฉพาะตัวนะครับ ท่านได้รับคำสั่งย้ายแล้วท่านก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่อื่นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ต่อสถานภาพต่อสิทธิ์นะครับ ท่านอาจจะเบิกค่าเช่าบ้านได้ หรือเบิกค่าเช่าบ้านไม่ได้นะ อันนี้สิทธิ์นะครับ ที่จะเกิดขึ้น มีสิทธิ์เข้าบ้านพักไหมนะครับ หน้าที่ของบุคคลนะ ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการชั่วคราวหรือ ถาวรนะครับ เช่น การสั่งการ การอนุญาต การอนุมัติ การวินิจฉัยอุทธรณ์ การรับรอง การรับจดทะเบียนนะครับ แต่ไม่รวมถึงการออกกฎ เห็นไหมครับ คำสั่งทางปกครองเนี่ย เขาจะไม่รวมถึงกฎนะครับ อ่า โอเคนะ เทคนิคในการท่องจำนะครับ ก็คือพิจารณาอย่าถามหากฎแค่นั้นเองนะครับสำหรับการตัดช้อยสองอันนี้เพราะว่าออกบ่อยมากนะครับ ออกบ่อยมาก ก็คือคำนิยามที่เป็นคำว่าพิจารณาเนี่ยไม่ต้องไปถามหากฎนะครับ นั่นก็คือมีแค่อะไรครับคำสั่งทางปกครองนะครับ มีแค่คำสั่งทางปกครองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวข้อสอบเนาะ ข้อสอบมันก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ การเตรียมการอ่า การดำเนินการนะครับ นอกจากเตรียมแล้วก็ยังดำเนินการนะครับ ของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็คือผู้มีอำนาจในเรื่องนั้นๆนะครับ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง หรือกฎ เห็นไหมครับ พิจารณาอย่าถามหากฎก็คือไม่มีกฎ ถ้าเห็นคำว่าพิจารณา อย่าถามหากฎ ถ้ามีกฎเนี่ยจะไม่มีคำว่าพิจารณานะครับ ก็ตัดทิ้งได้เลย อ่า รวมถึงการดำเนินการดังใดในทางปกครองนะครับ หมายถึงข้อใด อ่า ข้อนี้ตอบง่ายมากเลย นั่นก็คือ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่งตอบกอไก่นะครับ ข้อที่หนึ่งตอบกอไก่ เห็นไหมครับ ข้อสอบมันจะล้อแบบนี้แหละนะครับ กฎก็คืออะไรครับ ใช้เป็นการทั่วไปนะครับ ใช้เป็นการทั่วไปนะคำสั่งทางปกครองก็ เฉพาะนะครับ เฉพาะตัว นะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการโอนการสงวนการระงับนะครับการอนุญาตการวินิจฉัยอุทธรณ์นะพวกนั้นคือคำนิยามของเขานะ สองการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง หรือกฎมีหรือกฎไหม ไม่มีนะครับแสดงว่าช้อยตัวเนี้ยนะครับก็คือเป็นอะไรครับ เป็นการพิจารณาทางปกครองฉะนั้นไอ้สองคำนิยามเนี้ยเป็นสิ่งที่ออกบ่อยมากนะครับ เป็นสิ่งที่ออกบ่อยมากนะ เรียกได้ว่า ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเพราะมันเป็นชื่อพรบเนาะ ก่อนจะเป็นวิธีปฏิบัติเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการพิจารณาทางปกครองนะครับก็คือไม่ใช่กฎแหละนะ การพิจารณาทางปกครองไม่มีกฎนะครับฉะนั้นเทคนิคในการท่องจำ เข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่รู้แหละนะแต่ว่าพิจารณาอย่าถามหากฎ หมายความว่าการพิจารณาทางปกครองจะไม่มีคำว่ากฎเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยนะครับ การใช้อำนาจทางกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ใช้อำนาจแสดงว่ามีอำนาจในมือเนี่ยอำนาจนั้นก็คือกฎหมายนะครับของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะเกิดอะไรครับ ก่อ เปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับนะครับอันนี้นึกถึงที่ดินเนาะไม่ออกโฉนดนะครับถ้าเป็นครูก็ไม่ออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับระงับนะครับ หรือมีผลต่อสถานภาพของสิทธินะครับหน้าที่ของบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราวเช่น การสั่งการนะ การอนุญาตนะครับสั่งการให้เป็นราชการเนาะ นะครับอย่างเช่น ก็มีนะโรงเรียนที่อยู่ขอบชายแดนไม่มี ไม่มีผอ.อย่างนี้เขาก็ให้ไปรักษาการสองสามโรงเรียนอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการสั่งการนะครับ การอนุญาต นะการอนุญาตเป็นราชการอย่างนี้การอนุมัตินะครับ อนุมัติเงินค่าเช่าบ้านอย่างนี้นะครับการวินิจฉัยอุทธรณ์ อย่างเช่นใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพ ท่านเนี่ยนะครับท่านจะไปขอขึ้นเป็นผู้บริหารเนี่ยนะครับ คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพตรวจสอบคุณสมบัติท่านแล้วนะครับ ท่านเรียนจบหลักสูตรและการสอนแต่จะไปขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเป็นผู้บริหารอย่างนี้นะครับ เขาไม่ออกให้ท่านก็ยังไม่รู้นะครับก็ไปอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการคุรุสภาใช่ไหมล่ะครับ กรรมการคุรุสภาเขาก็รับเรื่องอุทธรณ์อย่างนี้นะครับ การรับรองอ่าอย่างเช่นกกสรับรองวุฒิใช่ไหมก็ไปสืบค้นได้ในระบบของกกส และการจดทะเบียนแต่ไม่รวมถึงการออกกฎ นะครับแสดงว่าคำคำนี้นะครับเขาหมายถึงอะไรนะครับ เขาหมายถึงอะไรนั่นก็คือเขาหมายถึงคำสั่งทางปกครองคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวกับกฎนะคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะเป็นการเฉพาะตัว เฉพาะบุคคล นะครับ ถ้าเป็นการทั่วไปหลายๆคนใช้กันทั่วประเทศนะครับ นะอันนั้นเขาเรียกว่า กฎนะครับแต่ถ้าเป็น กฎกกสว่าด้วยการเลื่อนเงินเดือนอย่างนี้ใช้กันทั่วประเทศนะครับแต่ถ้าคำสั่งเรื่องเงินเดือนเนี่ยมันก็เป็นรายเฉพาะคนเนาะโดยเฉพาะคนที่ได้ปรับ ปรับวุฒิเมื่อกี้นะครับ ที่ รัฐบาลของท่านเศรษฐาเนี่ยนะครับกคสเนี่ยท่านประวิตร เอราวัณเนี่ยนะครับ ปรับเลื่อนเงินเดือนเนี่ยนะโดยเฉพาะ คนที่เงินเดือนไม่ถึงเท่าไหร่นะเขาก็ปรับเลื่อนให้นะครับของผมไปคีย์ดูแล้วนะ ไม่ได้นะครับสิบบาทก็ไม่ได้นะ ก็จะเขาจะมีโปรแกรมมาให้คีย์ใน Excel อยู่นะครับคีย์เงินเดือนของตัวเองเข้าไปนะครับและเขาก็ ถ้าคนที่ถ้าคนที่ได้ปรับเนี่ยเขาจะให้ไปค้นหา คุณวุฒิที่กคสรับรองตรงนี้นะครับ ไปยืนยันด้วยนะครับ ฉะนั้นข้อที่สามเนี่ยถ้าใช้อำนาจในทางกฎหมายนะครับนึกถึงตัวนี้เลยนะครับ นึกถึงคำสั่งทางปกครองนะครับเพราะว่ามันอยู่ในไหนมันอยู่ในนี้นะครับการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่นะครับที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ก็คือเขามีคนที่มีอำนาจในนั้นแหละนะครับอย่างเช่นผู้บังคับบัญชานะ อยู่โรงเรียนก็เป็นผอ.โรงเรียนเนาะอยู่เขตก็เป็นผอ.เขตนะครับที่มีอำนาจนะครับตามกฎหมายกฎหมายของเราก็คือกฎหมายอะไรครับพรบระเบียบข้าราชการครูใช่ไหมล่ะ ก็มีผู้บริหารเป็นผู้บังคับบัญชาตามมาตราห้าสิบสาม นะครับ ที่มีผลสร้างนิติสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นโรงเรียนไม่มีผอ.อย่างนี้นะครับท่านก็สั่งรองไปรักษาการในตำแหน่งอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นนะครับระหว่างบุคคล ก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับนะครับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์ นะ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปทีนี้เรามาดูนะครับกฎ กฎเนี่ยไม่รวมพระราชบัญญัตินะ อันนี้ก็สอบออกบ่อยมากและชอบเอามารวมกันนี่ กฎเนี่ยมันจะเริ่มแต่พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงนะครับก็คือพระราชบัญญัติเนี่ยมันออกโดยนิติบัญญัตินะครับมันจะเป็นฝ่ายกฎหมายออกนะครับแต่พระราชกฤษฎีกาเนี่ยมันออกตามพระราชบัญญัติเนาะอย่างเช่นพระราชบัญญัติเอ้ย พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินใช่ไหมล่ะนะครับ ก็ตรงนั้นฝ่ายนิติบัญญัติเขาออกมาปุ๊บนะครับ ก็เลยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาตามมานะครับ ว่าด้วยหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ก็คือออกมาเพื่อให้พระราชบัญญัตินั้นนะบรรลุผลสำเร็จนะ เรียกว่าพระราชกฤษฎีกานะครับ กฎกระทรวงประกาศกระทรวงนะครับ ข้อบัญญัติท้องถิ่นระเบียบข้อบังคับนะครับ ที่มีผลเป็นการทั่วไป keyword เป็นการทั่วไปนะครับ โดยไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดหรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะ นี่ นะครับ ก็คือใช้ทั่วไปไม่เป็นการเฉพาะนะครับ เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เป็นคำนิยามที่ออกบ่อยมากนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง นะครับ การพิจารณาทางปกครอง คำสั่งทางปกครอง แล้วก็สุดท้ายนั่นก็คือกฎ นะครับ กฎนี้รวมขึ้นมาตั้งแต่พระราชบัญญัติ เอ้ย พระราชกฤษฎีกานะครับ ไม่มีพระราชบัญญัตินะ ข้อสอบจริงชอบออกนะครับ ก็คือ มาเลยข้อใดไม่ใช่กฎพระราชบัญญัตินะครับ พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงนะครับ งองูทุกข้อเป็นกฎ นะ เออ อย่างนี้นะครับ คือที่มาของกฎหมายมันต่างกันอะนะครับ กฎนี่มันออก พระราชกฤษฎีกานี่มันออกมาตามพระราชบัญญัติไงนะครับ ที่มาในการออกกฎนี่มันต่างกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวข้อสอบก่อน ข้อใดไม่ใช่กฎนะมาเลยนะครับ อันนี้ข้อสอบจริงนะเนี่ย ข้อใดไม่ใช่กฎ กฎก็คืออะไรครับ ใช้เป็นการเฉพาะเริ่มต้นจากพระราชกฤษฎีกานะครับ อ่า พระรา เอ่อ กฎกระทรวงนะครับ ประกาศกระทรวงนะครับ อย่างนี้นะ พระราชกฤษฎีกา อย่างเช่นการ เปลี่ยนชื่อนะครับ การเปลี่ยนชื่อ กรม เปลี่ยนชื่ออะไรนะครับ การแบ่งส่วนราชการในกรม อย่างนี้ก็ต้องเป็นกฎกระทรวงนะครับ อ่า ยกตัวอย่างเนาะ การแบ่งส่วนราชการในกรม อ่า การแบ่งส่วนราชการในสปทนะครับ แบ่งสปทนี้ก็คือเป็นอะไรครับ แบ่งสปทนั่นก็คือเป็นกฎกระทรวงนะครับ ประกาศกระทรวงก็คือแบ่งเขตพื้นที่นะ แบ่งเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย อย่างนี้นะครับ อันนี้พระราชบัญญัติก็คือโอ้ ก่อตั้งเรื่องใหญ่เลยนะครับ ก่อตั้งอะไรครับ ก่อตั้งกระทรวงนะครับ นะ อย่างเช่น ก่อตั้งกระทรวงศึกษาธิการอย่างนี้นะครับ เราก็เป็นพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการเนาะ นะ โอเคนะครับ นี่คือ ข้อสอบที่นิยมออกบ่อยนะครับ ข้อห้าคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายที่มีองค์กรและ วิธีพิจารณาสำหรับวินิจฉัยชี้ขาด สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายนะครับก็คือเขาถามหาคณะกรรมการในพรบนี้แหละว่ามีชื่ออะไรนะครับก็ไปดูนะครับ คณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทนะ ชื่อของเขานะครับ ก็คือหมายความว่าคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายที่มีการจัดองค์กรและวิธี พิจารณานะครับชี้ชี้ขาดสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายนะครับนั่นก็คือคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทนะครับ ข้อนี้เนาะกอไก่เนาะอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นออกนะครับเจ้าหน้าที่ อ่า เจ้าหน้าที่นี่คือใคร เจ้าหน้าที่ที่เขาพูดถึงเนี่ยนะครับแล้วครูในโรงเรียนเป็นเจ้าหน้าที่ไหมนะครับเจ้าหน้าที่หมายความว่าบุคคล คณะบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับซึ่งใช้อำนาจหรือได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจ ทางปกครองของรัฐนะครับในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งขึ้นในระบบราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็คือ เป็นตัวบุคคลนะครับเป็นคณะบุคคลก็ได้นะหรือเป็นนิติบุคคลนะครับซึ่งใช้อำนาจหรือได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจทางปกครองนะครับของเราก็ผอ.โรงเรียนเนาะนะครับ นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจทางปกครองนะครับตามกฎกระทรวงเรื่องการกระจายอำนาจนะครับอย่างเช่นการออกวุฒิบัตรนะให้กับเด็กอย่างนี้จบนะครับก็ใช้อำนาจตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูช้อยนะครับ เมื่อกี้ บุคคลคณะบุคคลนะครับ บุคคลนะใช้อำนาจอย่างใดอย่างหนึ่งตามกฎหมายก็ตามกฎหมายหมดนะครับ คณะบุคคลนิติบุคคลนะครับอันนี้ ข้อที่ถูกนั่นก็คืององูนะครับถูกทุกข้อ คู่กรณี คู่กรณีก็คือใครครับ คู่กรณีนะ ผู้ยื่นคำขอนะครับ ไม่ใช่ว่าคู่กรณีนี่ จะผิดอย่างเดียวเลยนะเหมือนเด็ก กับผู้ปกครองมาขอใบปพหนึ่งอย่างนี้นะครับ ผู้คัดค้านคำขอ ผู้อยู่ในบังคับ หรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครองและผู้ซึ่งได้มาเข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองนะครับเนื่องจากสิทธิ์ของผู้นั้น จะถูกกระทบกระเทือนจากผลของคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคู่กรณีนะครับ อย่างเช่นคำสั่งให้รื้อถอนนะครับ รื้อถอนอะไรล่ะ รื้อถอนที่ดินสิ่งก่อสร้างนะครับ เนื่องจากว่าที่ดินถูกเวนคืนอย่างนี้นะครับ เราก็เป็นผู้ได้รับหรือได้กระทบสิทธิ์นะครับ ก็สามารถเข้าไปเป็นคู่กรณีได้นะ ตรงนี้นะครับ นะ อันนี้คือความหมายของคู่กรณีนะครับ มีเจ้าหน้าที่กับคู่กรณีนะ ผู้ยื่นคำขอนี่ก็ถือว่าเป็นคู่กรณีนะครับ มาออก เอ่อเอกสารสิทธิ์อย่างนี้นะครับ เขาก็ถือว่าเป็นคู่กรณีของเรานะ ผู้คัดค้านคำขอพวกนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวข้อสอบนะครับ คู่กรณีคือผู้ยื่นคำขอ ผู้คัดค้านคำขอ ผู้อยู่ในบังคับนะครับ หรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครองอย่างนี้นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ คำสั่งทางปกครองจะต้องกระทำโดยใครนะครับ คำสั่งทางปกครองก็จะต้องกระทำโดยเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องนั้น นะครับ ข้อที่แปดตอบกอไก่นะครับ พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองห้ามมิให้บังคับใช้แก่ใคร แน่นอนแหละรัฐสภานะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับ เอ่อ องค์กรอิสระนะที่เกิดขึ้นจาก ตรงนี้แหละนะครับ รัฐธรรมนูญนะครับ ก็จะมีกกต.ปปช.ใช่ไหมล่ะนะครับ อะไรอีก สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินนะ เหล่านั้นนะ ก็มีบังคับใช้นะครับ อ่ะ นะครับสำหรับคำนิยามของพรบคำสั่งทางปกครองก็เอาไว้ก่อนเท่านี้นะครับ วันนี้อาจจะมาน้อยนะครับ เนื่องจากว่า ง่วงนอนแล้วนะครับ แต่ในส่วนที่เหลือนะครับ พรุ่งนี้ติดตามต่อ อี พี นี้ไปเลยนะครับ เข้มข้นแน่นอนนะ รวมถึงจะมีไฟล์ข้อสอบไปแจกให้ท่านด้วยนะ หลบๆนะครับ แบบ เอ่อ ตรงนี้นี่แบบพกพาเข้าห้องสอบไปเลยนะ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเห็นปุ๊บกาปั๊บนะครับ เป็นแต้มทันทีนะ ถ้าจำ keyword มันได้ หนึ่ง คำนิยามมันออกแน่ๆ แล้ววิธีนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ วิธีนี้มีกฎ นะ พิจารณาทางปกครองอย่าถามหากฎ นะครับ มันจะเอาสับไปสับมาอยู่นั่นแหละข้อสอบนะครับ อะไรอีกนะครับ ที่เมื่อกี้นะครับ คำสั่งทางปกครองก็คือการใช้อำนาจนะครับ ของใครล่ะ ของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการโอน การเปลี่ยนแปลงการโอน เอ่อ สงวนระงับนะครับ รวมถึงนะครับ การสั่งการ การอนุญาต การอนุมัติเหล่านี้นะ เป็นคำสั่งทางปกครองหมดเลยนะครับ สองกฎ นะครับกฎก็คือ ไม่ให้เงยขึ้นมาไม่ใช่นะครับกฎก็คือ เป็นการทั่วไปนะครับ keyword ของเขาคือใช้บังคับเป็นการทั่วไปเริ่มตั้งแต่พรด จำไว้ให้ดีนะ เริ่มตั้งแต่พรดกฎกระทรวงประกาศกระทรวงนะครับ ข้อบัญญัติท้องถิ่น ข้อบัญญัติท้องถิ่นก็คือกฎหมายท้องถิ่นนั่นแหละนะครับ ระเบียบข้อบังคับ นะอย่างเช่นระเบียบทรงผมนะครับนักเรียนโรงเรียนเอ่อ อะไรดีล่ะนะครับ โรงเรียนดาวอังคารอย่างนี้ก็ใช้เฉพาะกับเด็กโรงเรียนดาวอังคารเนาะนะครับ ข้อบังคับ นะอันนี้ก็คือ เรียกได้ว่าเป็นคำนิยามนะครับ ที่ออกบ่อยมากนะอันนี้หน้าเดียวนั่นนะครับออกข้อสอบมากเยอะเลยนะครับ ก็จะมีบอร์ด มันก็จะเริ่ม บอร์ดอันเนี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ รู้แต่ประธานรองประธานก็พอนะครับ นี่ แต่ที่มันออกบ่อยนั่นก็คือเริ่มมาตั้งแต่คำสั่งทางปกครองนี่คืออะไรนะครับ ทำได้โดยใครนะครับ จนถึงสุดท้ายการเพิกถอนนั่นแหละนะครับ เพิกถอนคำสั่งทางปกครองการวินิจฉัยอุทธรณ์นะครับมันจะเป็น step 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 ไปอยู่นะครับใจเย็นๆตอนนี้เอาไอ้สองคำนี้ให้ได้นะครับแยกการพิจารณาทางปกครองกับ คำสั่งทางปกครองให้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมาลุยกัน แบบไม่ง่วงแน่นอนนะพรุ่งนี้นะครับเอาแบบเฮฮาปาร์ตี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับฉบับพกพาเรื่องคำนิยามแต่ออกแน่นอนนะครับแต่จะออกแบบไหนเท่านั้นเองคำนิยามมาแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาติวให้ฉบับเต็มนะครับ